ต้องอยู่ใกล้ๆกัน
นี่ไง หอเล็ก
ตรงไหนพี่
หอเล็กเรียบร้อย
ดาวหนึ่งดาวหนึ่งพี่ดาวหนึ่ง จอนชาร์จได้ปะ
มีสองเหรอ
มีสองจอนมาวิ่งไปพร้อมกันพี่
เอาเห็นแล้วเห็นแล้ว เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วมามามา โอเค
และนี่คือร้านขายเกมมิ่งเกียร์แห่งยุค
เกมมิ่ง ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช ศูนย์รวมสินค้าเกมมิ่งเกียร์ชั้นนำมากมายหลากหลายชิ้น ตอบเร็วส่งไวใครๆก็ว่างั้น ถ้าหากว่าสนใจลิงก์อยู่ด้านล่างเลยครับ โอเคเลย
เฮ้ย
มีคนยิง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 
ยิงจากตรงไหนพี่ อ๋อเห็นละ ผมยิงมันดาวแล้วหนึ่งพี่มันอยู่ตรงไหนอีกอะอ๋อเห็นละ
สองห้าห้า อ่ะเนี่ยยืนอยู่น่ะ เดินวิ่งอยู่น่ะ หมอบอ่ะลุกแล้ว โอเค
ตายตายพี่วู้
วู้ สุดยอด เดี๋ยวเดี๋ยวช่วยกูก่อนเดี๋ยว
เอ้า
เดี๋ยว
ไหนวะ
อยู่นี่
ล้มเหรอพี่เอาคูณสี่ไหม
ดีดีได้ก็ดี ต้องมีคน จับร้อยเราแน่นอนเลย
ใช่
ต้องสอดส่องดูว่ามีแถวนี้หรือเปล่านะ ตอนนี้ เราอยู่อ่ารอวงบีบครับมาดูกันว่าที่ที่เราอยู่เนี่ยมันจะโอเคหรือเปล่านะ
ใช่พี่
ไม่มีคนว่ะนู่นนู่นคานอยู่คานอยู่คนเดียว
ตรงไหนตรงไหนตรงไหน
สองห้าห้าสองห้าห้าเข้าพุ่มไม้แล้ว
โอเค
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมคานอยู่น่ะ
เห็นแล้ว
W อ่ะ
เอายังหนึ่ง
มา
สองสาม เฮียแล้ว
มีรถทางเออมีรถมีรถมันวิ่งไล่กันวะ
โดน
อุ้ยรถได้ไงวะ ยี่สิบแปดคนวะ มันจะดันเข้าวงสีเหลืองอะนะ มีคนวิ่งมีคนวิ่ง
พี่
S S เห็นไหม S S S หนึ่งเก้าหก
ตรงไหน มีรถ อ๋อเห็นแล้วพี่
โดน
ยิงโดนด้วย
มีมอไซค์ด้วยว่ะ
พี่เราขับรถไปดีไหมอะเราขับรถไปดีไหมอะ
โอ้ พาบินข้ามเขา ไหนรถอ่ะ
นี่ วิ่งไปเราก็ตายใช่ไหม
ใช่ถูก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาอีกแล้ว
อ่ะวิ่ง
บ้าน เฮ้ยบ้านเหมือนมีเลยว่ะเฮ้ยบ้านมีอ่ะพี่
ซ้ายขวาบ้านหลังไหนอะ
โดน บ้านขวา
หน้าต่างเหรอ
ต้องวิ่งเข้า เราต้องวิ่งเข้าหมอกไปอีกเหรอพี่
อ๋ออ๋อเห็นแล้ว
พี่ยิงเหรอ
ใช่ มันอยู่หน้าต่าง ไป ระวังระวังระวัง จับจองที่ก่อนวะ
ตายหนึ่ง
โอเค
มันมีสอง พี่ดูพี่ดูรอบๆให้ผมด้วยนะ
อ่าฮะ
ล็อกไอ้บ้านผมล็อกไอ้บ้านนี้
เงียบเงียบตึงตึง
ข้างหน้าพี่ไม่มีคนเลยเหรอ
ไม่เห็น ข้างหลังเนี่ย ระวัง ไม่เห็นใครเลยวะ
หมอไม่เคยจะเป็นใจเลย
ทางนี้ไหมทางนี้ไหม
พี่มีคนยิงเรา มีคนยิงเราจากตรงไหนอะ
เหรอ ข้างหน้าข้างหน้า โอ้โอ้
เนินเหรอ
โอ้ใช่ใช่ตรง W เอ่อสองแปดห้าสองแปดห้า ต้นไม้ใช่ไหม ต้นไม้ใช่ไหม
เห็นแล้วใช่ใช่
น็อกว่ะ น็อกว่ะ จับมันทีจับมันทีจับมันที จับมันที เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีตัวใกล้ๆเรา มีคนอยู่ใกล้ๆเราว่ะ ระวังระวังทางซ้ายเนี่ย ทางซ้ายมือ
อ่ะพี่พี่โดนเหรอ
น็อกน็อกน็อกใช่ มีคนทางซ้ายเรามีคนทางซ้ายเราได้ยินเสียงไหมได้ยินเสียงไหม
ฮะ โอเคได้ยินได้ยินพี่มีเลือดไหมผมมีเลือดใหญ่ผมเห็นมาแล้วผมผมเห็นมันผมเห็นมัน
พุ่มพุ่ม มีมีมี เดี๋ยวเดี๋ยวขอนิดนึงขอนิดนึงโอเค โอเค เดี๋ยวปั๊มก่อนปั๊มก่อน มันอยู่พุ่มไหนวะ
ไม่รู้พี่มันนอนอยู่ พี่พี่ต้องวิ่งแล้วพี่ต้องรีบปั๊มเลือดแล้วก็วิ่งแล้ว
ไป มันนอนอยู่
นี่ไงพี่
แม่งเอ้ย Smitz Smitz
ข้างหน้าข้างหน้าพี่อะ
เหรอ ตรงไหนวะ
พี่ข้างหน้าพี่โอ้ยเบรกดอนอยู่
นอนมันตายแล้ว
สวย โอ
มันตายแล้ว
้ย
เสียดายว่ะ
มันก่อนแท้ๆเออดันวิ่งเข้าไป
เออเอ้ยเหลือสี่ว่ะ
สามพี่สองหนึ่งสองหนึ่งพี่
เอาว่ะเอาว่ะ
โอ้
เสียดายว่ะ สองหนึ่งนี่กูหนึ่งปะเนี่ย
โจเราแชมป์อะใช่ มันสอง
ทิพหายแล้ว
โจเราแชมป์ไม่ได้ ไม่น่าเลยรีบเอง
อ๋อมันอยู่ต้นไม้เห็นแล้วเห็นแล้ว
มาแน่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 
แล้วแล้วมันอยู่ต้นไม้
มาพี่จอนเอาหน่อย หนึ่งตัว นั่นแหละต้นไม้นิ่งมากต้นไม้นิ่งมากพี่ สวยไม่ดาวว่ะ มัน มันรู้จุดพี่ละ
ย้ายย้ายจุดไหม
มันมันอยู่ในจุดได้เปรียบสุดๆไปเลยพี่พอพี่ต้องวิ่งไปหามันอ่ะ
อ่าฮะ
สวยพี่ ปลาอีกพี่ มันออกมาแล้ว มันอยู่สองตัวพี่ตีหนึ่งอ่ะ เอออย่างนี้ดีกว่าพี่ <laughs> แล้วก็ออกออก มันรอพี่วิ่งอ่ะ ออกพี่ต้องวิ่งแล้วหมอกบีบแล้วพี่
โอเค
พี่ต้องวิ่งแล้ว เฮียเฮีย ลาก่อนเหรอพี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอยู่ทางขวาว่ะทางขวาหนึ่งว่ะ
ใช่ใช่
กูยิงไม่โดนเลย
หมอกหมอกหมอกพี่หมอก อ้าวหนึ่งหนึ่งอ้าวหนึ่งหนึ่งพี่ยิงมันดิพี่
หนึ่ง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 
ยิงมัน โกนโกน โกนพี่ โกน
โอ้ โอ้
โอ้ย
ลนอยู่กูลนอยู่ <laughs> กลกล